ด่วนรักกันจริง อย่าทิ้งสมหมายน้อยดวงเจริญ วันนี้เรามีความคืบหน้าล่าสุดจากกรณีที่หมอลำดังระดับตำนาน สมหมายน้อยดวงเจริญ เสียชีวิตในวัย 58 ปี เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2567 ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในเมืองสต็อกตัน รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา มาอัปเดตให้แฟนๆ และผู้ใจบุญได้รับทราบและร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ขอยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง เชื่อถือได้ เพราะได้มาจากคุณวันเขียวพิมาน คนลาวในอเมริกา ผู้ที่เอื้อเฟื้อดูแลสมหมายน้อยดวงเจริญ ก่อนเสียชีวิตเป็นผู้เฝ้าศพ เป็นผู้จัดการเรื่องศพ และเป็นข้อมูลจากคุณทองคูณ คนไทยที่คุ้นเคยกับสมหมายน้อย และเป็นผู้สื่อสารกับคุณวันที่ดูแลศพโดยตรง คุณทองคูณนี้เองที่เป็นคนส่งข่าวการเสียชีวิตของสมหมายน้อย มาถึงเมืองไทยเป็นคนแรกผ่านอาจารย์สายัณห์วันรุ่ง จนกลายเป็นข่าวดัง และเป็นที่รับทราบโดยทั่วกัน เพื่อให้การสื่อสารครั้งนี้ชัดเจน เราขอแจ้งความคืบหน้าเรื่องงานศพของสมหมายน้อยดวงเจริญเป็นข้อๆนะครับ 1. หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของสมหมายน้อยดวงเจริญ จากคุณวันแล้ว ทางครอบครัวและญาติที่เมืองไทย โดยคุณวิเชียรลานวิชัย พี่ชายของสมหมายน้อย และญาติญาติได้ทำหนังสือมอบอำนาจให้คุณวันเป็นผู้มีอำนาจเต็มในการจัดการฌาปนกิจศพของสมหมายน้อยดวงเจริญ ที่เมืองสต็อกตัน รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา โดยไม่ต้องดำเนินการนำศพนักร้องดังมาที่เมืองไทย เพราะมีขั้นตอนยุ่งยากและใช้งบสูงลิบเป็นหลักล้าน การบำเพ็ญกุศลศพที่อเมริกาแบบเรียบง่าย จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด พูดง่ายๆก็คือทางญาติและครอบครัวของสมหมายน้อยดวงเจริญ ได้เซ็นมอบอำนาจให้คุณวันดำเนินงานจัดการเรื่องงานศพของสมหมายน้อยที่อเมริกาได้เลย 2. หลังจากได้รับหนังสือมอบอำนาจ คุณวันได้นำศพสมหมายน้อยดวงเจริญ ไปไว้ที่สถานฌาปนกิจย่านเมืองสต็อกตัน ชื่อ Parkview Cemetery and Funeral Home ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนน French Camp Manteca รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งทางศูนย์นี้ได้แจ้งว่าช่วงนี้คิวงานศพแน่นมาก ต้องรอถึงวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม ปี 2567 นี้ ถึงจะมีคิวให้เข้าไปติดต่ออีกครั้ง เพื่อกำหนดวันฌาปนกิจ ซึ่งหลังจากที่ได้วันแล้ว ทางคุณวันจะแจ้งข่าวมาให้ทราบอีกทีนะครับ 3. ล่าสุดในช่วงเช้าของวันพุธที่ 25 ธันวาคม ปี 2567 ตามเวลาเมืองไทย ทางคุณวัน พี่น้องชาวลาว และคุณทองคูณ พี่น้องชาวไทย ได้ร่วมกันจัดพิธีสวดพระอภิธรรม ให้สมหมายน้อยดวงเจริญ ตามภาพและคลิปดังต่อไปนี้
สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้มา สวดอภิธรรมศพวันแรกครับของไปหาของพี่ชาย สมหมายน้อยดวงเจริญนะครับ ที่ท่านก็เสียแล้วที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ นี่เป็นการยืนยันยังไงก็ขอบคุณไปทางเมืองไทยนะครับ ทางสมาคมชาวอีสานของเรานะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านสายันวันรุ่ง อาจารย์สายันวันรุ่ง และก็คุณสมชายนะครับ อาจารย์สมชายของเรานะครับ ที่ช่วยประสานงานทุกอย่าง ให้นะครับ ยังไงก็ขอเชิญทั้งทางเมืองไทยทางสหรัฐอเมริกา หรือว่ามิตรรักแฟนเพลงของคุณสมหมายน้อยดวงเจริญนะครับ ช่วยสมทบทุนช่วยให้เราทั่วโลกนะครับ ขอบคุณมากครับ
ปัจจุบันนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตา
4. เนื่องจากการจัดงานศพในต่างแดนต้องใช้งบประมาณไม่น้อย ทั้งในการเช่าสถานที่ การจัดงาน การรับรองผู้มาร่วมงาน งบประมาณคร่าวๆ ราวๆ 200,000 กว่าบาท ทางคุณวันเป็นเพียงผู้มีน้ำใจที่ตั้งใจดูแลผู้วายชนให้ดีที่สุด ทั้งที่ไม่ใช่ญาติหรือมีความเกี่ยวข้องทางสัมพันธ์ใดๆ กับสมหมายน้อย เป็นแค่เพียงคนรู้จัก และทางญาติเองก็ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากมาย ผู้วายชนก็ไม่ได้มีทรัพย์สินทิ้งไว้ จึงขอประชาสัมพันธ์ ส่งข่าวถึงแฟนเพลง ผู้ใจบุญ ผู้มีกำลังทรัพย์ที่ประสงค์จะร่วมทำบุญ ร่วมส่งทางไว้อาลัย เป็นการทำเพื่อสมหมายน้อยดวงเจริญ เป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการบริจาคสมทบทุนการจัดงานศพของนักร้องในดวงใจของเราด้วยกันนะครับ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย 100-200 ตามกำลัง ก็จะเป็นบุญกุศลที่ประเสริฐ โดยท่านสามารถร่วมทำบุญกับสมหมายน้อยดวงเจริญได้ที่เลขบัญชีของสมาคมชาวอีสาน ธนาคารกรุงเทพ สาขาเซ็นทรัลรามอินทรา เลขที่บัญชี 9300174720 ย้ำอีกครั้งนะครับ หมายเลขบัญชี 9300174720 ธนาคารกรุงเทพทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดพิธีกรรมทางศาสนา และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสมหมายน้อยดวงเจริญ ซึ่งบัญชีนี้เป็นเพียงบัญชีเดียวในเมืองไทยที่ได้รับอนุญาตให้ใช้เพื่องานบุญครั้งนี้ และสามารถตรวจสอบได้ โดยยอดบริจาคทั้งหมดทางสมาคมชาวอีสานจะส่งต่อให้คุณวันที่อเมริกาเพื่อสมทบทุนการจัดงาน ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญกับคุณวัน คุณทองคูณ ญาติพี่น้องและครอบครัว สมหมายน้อยดวงเจริญ และสมาคมชาวอีสาน โดยเสอัดพลอากาศตรีณัฐอัตถวินหวัง นายกสมาคมชาวอีสาน ที่ร่วมมือกันในงานบุญครั้งนี้ ขอบคุณพี่วิทย์มหาชน และอาจารย์สายันบรรรุ่ง ที่ช่วยประสานงานให้ลุล่วงด้วยดี ขออนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมทำบุญครั้งนี้ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยทำเพื่อสมหมายน้อยดวงเจริญ เป็นครั้งสุดท้ายด้วยกันนะครับ ตามหมายเลขบัญชีในจอ หรือที่ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกสุดครับ